มันมีชีวิตไหมพ่อ
มีมีฮะ
เฮ้ยจับได้เลยเหรอพ่อ
ได้ได้
เฮ้ย
ว้ายมันมีพิษไหมถ้าเราโดนแล้วมันคันไหมอะครับแกจะยันจับครับเขาบอกแพ้แพ้แพ้
โอ๊ย
ไปไปเลยไป
มาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไปป้อนอาหารปลา
วันนี้เราจะมาป้อนอาหารปลากัน แต่ว่าเป็นปลาที่หนูไม่เคยเห็นแน่นอน
เด็กๆรู้ไหมว่าปลาที่เราจะไปให้อาหารนะชื่อปลาอะไร
ไม่รู้ปลากระเป้า
ไม่ใช
ไม่ใช่ ป่ลาอะไรมามี
ปลาย่ำสวาท
เออปลาย่ำสวัสดปลาย่ำสวัสดตัวเท่าไหนรู้ไหมนี่
ขนาดนั้น
อ้วนขนาดนี้เลย จริง
ปลาย่ำสวาทเนี่ยนะ จริงๆแล้วถ้ามาถึงเกาะช้างเนี่ย จะมีปลาย่ำสวาทอยู่แค่สองที่
ใช่
ที่นี่คือที่หนึ่งที่มีปลาย่ำสวาท
โลละเท่าไหร่รู้ไหม
โลละเท่าไหร่คะ
โลละหนึ่งพันสองร้อยบาท
บ้า
หนึ่งตัวเนี่ยหนึ่งกิโลขึ้น
แสดงว่าตัวหนึ่งอย่างต่ำต้องพันสองแล้วเราแน่ใจไหมเราไปเราจะได้ทุกครั้งที่ออกเรือ
แน่ใจสิเพราะมันอยู่ในกระชัง
จริงเหรอ
เราเลี้ยงเอาไว้
แสดงว่ายังไงก็ได้
นี่หนูคิดว่าอะไรหนูจะออกไปตกปลาเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เราเอาให้อาหารปลาเขาอยู่ในกระชัง
กระชังไหนอ่ะ
เป็นกระชังธรรมชาติอยู่ในน้ำทะเลเลยเดี๋ยวเราจะไปดูปลากันแล้วก็ไปหาพี่ๆเขากันเพราะพี่ๆที่เนี่ยพี่ๆเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของเลี้ยงปลาย่ำสวาท
อุ้ยหน้าตาน่ารักมาก
เฮ้ย
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับลูกชายของผู้ใหญ่มิตรนะ
สวัสดี
อันนี้จะเป็นปลาแป้นครับ
อัน
ปกติคือเราเลี้ยงก็คือจะเอาปลาแป้นเนี่ยครับให้เป็นอาหารปลา ก็คือจะมีปลาเก๋าปลาย่ำนะครับ ก็คือจะกินปลาพวกนี้เนาะ
อ๋อ
จับไหมลูก
จับครับ
เอเดน เอเดนคิดว่าเครื่องนี้เอาไว้ทำอะไรครับ
เอาใส่ปลาไว้ตรงนี้แล้วก็ให้มันเล็กตรงนี้แล้วให้ใส่ปลาแล้วให้มันเล็กเหลวมันปลาตัวใหญ่ตัวปลาใหญ่มาใส่ในนี้แล้วมันจะไหลลงมาเป็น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 อยากลองทำอ่ะ
อ๋อ ได้ค่ะ ได้ไหมคะ
ได้ครับ
อ่
โอเค
ได้ครับ
า
เดี๋ยวให้พี่ไม้ทำให้ดู
อ่า
แต่คือข้อระวังอย่าเอามือเข้าตรงนี้
โอ้ยถ้าเอามือเข้าตรงนี้แสดงว่ามือเราจะเป็นเหมือนปลาตัวเล็กๆอย่างนี้เลย
ใช่ครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้
นี่อ่ะเดี๋ยวดูนะ
อ่า
พอใส่ลงไปเสร็จปุ๊บเป็นยังไงเฮ้ยเสียงเสียงเลย
ดูสิมันจะออกมาเป็นแบบไหน โอ้ย โอ้ยมันเป็นอันเล็กๆเลย
มันเอากรรไกรไปตัดแต่อันนี้เร็วกว่า
ใช่
เฮ้ย
เคาะหน่อย
เฮ้ย โอ้ มันมาอยู่ขอบเลยลูก แน่เสร็จแล้ว
ทีนี้เราต้องเอาไปเยอะมากน้อยขนาดไหนคะ
ประมาณนี้ครับ
อ๋อประมาณนี้อ้าวใครจะช่วยยกตะกร้า
ได้ช่วยกันยกไป
เด็กๆถือ ไม่ใช่
สีเหลืองสีเหลืองเอาไปหมด
เออ
ไป
ช่วยถือหน่อย
ไปช่วยแล้ว
พี่ลินช่วยน้องหน่อย
อ่ะให้พี่ลินถืออ่ะ
เบามากเบามากเบามาก
อืม
เอาเดินไปทางนู้นไปเดินไปขึ้นเรือ
มา ได้อาหารปลาย่ำสวาทแล้วเราจะต้องนั่งเรือไปกลางทะเล
เรากำลังออกไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวมารับนะไปนอนตรงนู้นเลยนะบ๊ายบา
บ๊ายบายเดี๋ยวกำลังไปให้อาหารปลา
ย ทำไมไม่ได้ไปด้วยกันล่ะ
เอา
ทำไมไม่ได้ไปด้วยอ่ะ
คือเราเรา
ปลาในกระชังมีทั้งหมดกี่ตัวจ๊ะพ่อ
สามสี่พันตัวฮะ
สามสี่พันตัว
สามสี่พันตัวตัวละพันสองก็คือประมาณ
โห
โอ้โหชิบหายแล้วพ่อพ่อรวยมากเลยนะพ่อ
มันก็มีตายนะ
มันก็มีตายบ้าง
ใช่ใช่
แล้วเราต้องเลี้ยงนานแค่ไหนเราถึงจะเอามันมาขายได้ล่ะ
ปีก็หกเดือนบางทีอ่ะสิบแปดเดือนสิบหกเดือน
โอ้นาน
มีคนมาขโมยไหมพ่อถ้ามีพ่อยิงแม่งเลยใช่ไหม
ข้อมูลหนูถูกไหมเขาบอกว่าในเกาะช้างเนี่ยมีแค่สองเจ้าเท่านั้นที่มีปลาตีนสวาท
ครับ อ่ะมีเนี่ยพี่ชายเนี่ยเลี้ยงอยู่ด้วยกันแต่คนละซีก
อ๋อพี่คือครอบครัวเดียวมันเป็นสัมปทานเหรอครับพ่อ
มา
จ้าลูก
ทำไมไม่เอาปลาให้
ปลากำลังไปอยู่จ้าลูกเร่งแล้วเร็วๆจ้า
คือมันก็ไม่ได้สัมปทานอะไรหรอกแต่ว่าพ่อเลี้ยงมาสามสิบกว่าปีแล้วไง
อ๋อเหรอ
คือแบบ
ไต่จากเล็กๆระดับเลี้ยงร้อยตัวสองร้อยตัว
มาเป็นสามพัน
ดาดาตะกร้าปลามาให้หน่อยเดี๋ยวหนูจะส่งให้ลูกลูกค้ากำลังไปค่ะ
เมื่อไหร่จะได้อ่ะ
ว่ายลงมาเอาค่ะ
ไอเดนมีชูชีพ
แต่ในล่าเป็นพี่นะ
ใครกล้ามาเอาบ้าง
พี่เล่น
มา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยระวังระวัง
ทำไมไม่ยืนหน่อย
ลงระวังอันนี้อันนี้บาทโอ้ตายแล้วไปแล้ว
อยาก อยาก
ตายแล้วโอ้โอ้โอ้
อยากอยู่
my god
มาหน่อย
โอ้ my god โอ้ my god ลูกโอ้
จะอยู่เรือนี้
ไปอยู่นู่น
ไปอยู่นู่น
มาทำไม
ถึงแล้วเหรอคะอยู่ที่ไหนอะ
ค่อยๆให้ทีละนิดเพราะมันมีหลายอัน
ทำไมมันไม่บดอันเนี้ย
อ๋อแสดงว่าเราลืมเอาเข้าเครื่อง
เขากินไหมเอเดน
ไม่กิน
ถามมาได้
เฮ้ยมันกินของเอเดนแล้ว
หน้าตามันเป็นยังไงอะลูกอธิบายหน่อย
หน้าตาน่ากลัว
หน้าตาเลยมันกินแรงมากเลยมีปลาจุดด้วยมีปลาจุดด้วยคำนี้
ไม่
อ๋อมันเป็นจุดๆเหรอแล้วปากมันแหลมหรือว่าปากมันเป็นแบนลูก
เป็นแบนนะครับคล้ายๆปลาดุก
ไหนคะ ตัวใหญ่มากไหมคะ
ไม่มากค่ะ ดูนะครับ
อันนี้ปลาอะไร อันนี้ปลาอะไร
แล้วก็ลากไปเลยเหรอ
ใช้เรือเราก็ใช้เรือ
โอ้ สีสวยมากออกสีมิ้นท์
เราลูกสวยเหรอ
ตักเป็น
ใครจะลงไปว่ายน้ำบ้าง
เราต้องว่ายกลับกันแล้วไอล่า
ไหนล่ะไปไปเรือนู้นเลย
ล่าดีๆระวังไม้
มาเกาะทำไม เย็นสบายมาก
กระโดดดีๆเด่นกระโดด
กระโดดลูกกระโดดเล่นกระโดดเลย
กระโดดเลยเด่นหนึ่ง
อุ้ยเลยเลยปลาดุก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 
อ่าสรุปแล้วคือเหมือนชวนลูกมาหาเรื่องคือลูกอ่ะไม่ให้แม่ให้เองไม่เป็นไรอ้าวมากินกุ๊ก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 ลูก
กุ๊กกุ๊กมันไก่
อ้าว กินซะนะลูกนะ วู้เอาเต็มที่ลูกเต็มที่
ปลาฉลาม
สนุกไหมลูก
ปลาฉลาม
สนุก
ไม่มีใครช่วยเลยเหรอให้อาหารปลา
ไม่ช่วยแล้ว ตรงนี้สนุกกว่า
เออสนุกมาก
ไปลูกกินขอกินลูกกิน
โอ้ยโอ้ยจับมือหน่อย อีกข้างหนึ่ง
ข้างหนึ่งไม่ได้ไปถือกล้องอยู่ ได้ขึ้นมา
เป็นลูกแมงกะพรุน
พ่อจ๋าอันนี้คือลูกน้ำเหรอจ๊ะมันต่างไงกับแมงกะพรุนจ๊ะ
แมงกะพรุนจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง
มันมีชีวิตไหม
มันมีชีวิตไหมพ่อ
มีมีฮะ
รู้จักได้เลยเหรอพ่อ
ได้ได้
เฮ้ย
เออไม่เคยเห็น
เยลลี่
ถ้าอยากจับบ้าง
โอ้ยมันมีพิษมาถ้าเราโดนแล้วมันคันไหมอะครับ
ลองดูก่อน เดี๋ยวก็เกินคันก็จะได้คันก่อนไง
เดี๋ยวจับเดี๋ยวจับครับเขาบอกแพ้แพ้แพ้
เราไม่แพ้กันหรอกเราเป็นผู้ชนะ ไปไปเลยไปอ้าวทำไมลูกขำล่ะ
ลองจับดู
เหมือนอะไร
เฮ้ยเยลลี่
เอเดนจับ
เอเดนจับดิ
เหมือนอะไร
ก่อนที่จะเป็นกระพุนคือเป็นแบบนี้ก่อน
ไม่ใช่ลูกมันเป็นอีกประเภทหนึ่งเลย
เยลลี่
พ่อบอกนี่คือสิ่งมหัศจรรย์เราตั้งใจจะมาหาปลาย่ำสวาท
มันมีมัน แต่ว่าเอามาเล่นอะไร
มาได้
เรามาได้เยลลี่
อย่าย้อนอย่าย้อน
เออทำไงให้เราหาได้อีกหลายๆตัว
โอ้โห แล้วมันใสด้วยประเด็นนะเจออีกตัวเล็ก
ไปด้วยกัน
นะเจอตัวเล็กอีกตัว
ไหนอ่ะ
หรือมันคือหางของตัวนั้นไม่รู้นี่
เดี๋ยวเรามาปล่อยตรงนี้กันมาคิริน
เดี๋ยวเราจะปล่อยแล้วนะ มาไอเจนจะมาหาไม้
คิรินปล่อยแล้วคิรินบอกเดี๋ยวเราจะปล่อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราจะปล่อยแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายโอ้เขาว่ายไปแล้วเห็นไหม
บายต่อไปเราจะว่ายน้ำกัน
ไปไป
เดี๋ยวก่อน
ทำไมล่ะ
อ๋อโอเคปล่อยตัวนี้ด้วย
ขอจับหน่อยเอเดน
ให้อ่ะพี่ราจับ
เนียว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 แล้วมันหายใจตรงไหนแล้วมันหายใจตรงไหน
ไม่ปากเขาอยู่นี่ตาเขาอยู่นี่จมูกเขาอยู่นี่
ไหนอยากขอดูหน่อย ขอปล่อยเองได้ไหมขอปล่อยเองเอง
จับคู่กันคู่กัน
คู่กันโอ้ยดาเจออีกแล้วดาเจออีกแล้ว
เขาบอกที่ปล่อยอะ
ใครรู้บอกให้พี่
เฮ้ย
ขอตัวนี้หน่อยขอปล่อยตัวนี้หน่อย
ใครรู้ ใครเคยเห็นมั้ง
ตัวนี้ยาวอ่ะ ขอลองนิดหน่อย เฮ้ยขอจับหน่อยเดน เฮ้ยมันพองๆอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวมันก็ละลายแล้วนะไอเดน
มีกลิ่นไหมดมดิ
มี
หอมอร่อยไหม
กินเหมือนปลาหมึก
กินเหมือนปลาหมึก
แต่แล้วลองดมสิ
เออกินเหมือนปลาหมึกอืมเหมือนปลาเน่าอ่ะเอ๊ะหรือว่ามันเป็นกลิ่นมือของลูกที่โยนปลาเข้าไปในนั้น
ใช่ เฮ้ยตัวนี้มันไม่มีกลิ่น
เออสรุปมันคือกลิ่นของมือเราใช่ไหม
ใช่เอเดนดู เอดูสิเออ ถ้าเราลองจับมันเจ้าอันที่มีอะไร เนี่ยสนุกมากค่ะแม่นะ
เรียบร้อยเลยนะอันเนี้ย อันนี้คันเหรอครับแต่ไม่มากใช่ไหมครับหรือมากเลย ไม่มาก
แมงกะพรุนแมงกะพรุนแต่อันนี้มีพิษนะ
คันไหมคันไหม
อ้าวรู้ได้ยังไงเราไม่ได้จับเลยที่เขาบอก เขาบอกว่าคันพี่คะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง Guy Haru Family ด้วยนะคะ
พี่จ้าอย่าลืมนะจ้า
กุมารTravel
ใช่จ้า
บ๊ายบายแมงกะพรุน
เอเดนมาบ๊ายบาย
บายแมงกะพรุนบ๊ายบาย อืมน่ากลัว
มันว่ายไหมเนี่ยละ